มาห่อข้าวต้มกันเจ้า อันนี้กระดาษไขเนาะ กระดาษไขที่มันทำกับข้าวน่ะ ที่มันเอารองขนมปงขนมปังอะ สามารถเอามาห่ออาหารได้เนาะ สมศรีไปซื้อใบตองแล้วมันแปลง แป้งบ่ได้นะ ซื้อมาได้ช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่งคืออย่างคือได้ใบหนึ่งอะ ใบตองใบหนึ่ง ร้อยห้าสิบบาทที่นี่นะ มันก็ปอห่อซื้อตัวใดมันถึงจะปอห่อ สมศรีก็เลยใจกระดาษเจ้า ใจกระดาษไขนี่เจ้า เราก็เอามาพับพับพับเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็ตัด เสร็จแล้วก็ อันนี้น้ำกะทินะคะ ใส่กะทิลงไป สมศรีมีกะทิกล่องเดียว วันนี้ก็เลยห่อน้อย เอาไว้กินตอนเจ้าไปทำงานเจ้าเวลาหิวหิวอย่างเงี้ย มันง่ายดี ตอนเจ้าตื่นเจ้าเนาะมันรีบๆฝั่งๆไอ้นี่ใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไปนิดนึงเจ้า น้ำตาลทรายนะ ข้าวต้มมันเนาะ ข้าวสมศรีจะนึ่งก่อนเนอะ เพราะว่าถ้าเอาเอาไปกลนแบบข้าวสารอย่างคนเฒ่าทำสมัยแต่ก่อนน่ะ มันนึ่งแล้วมันสุกยาก กว่าจะสุกไปสองสามชั่วโมงปุ่นสมศรีก็เลยใจทำเหมือนข้าวมันนะเจ้า กวนเหมือนข้าวมันสมศรีชอบใส่ถั่ว มีคนหลายคนถามสมศรีว่าทำไมไม่ใส่กล้วย กล้วยหวีละพันนะคะ หวีละพันบาท แต่มันก็ไม่ได้หาซื้อง่ายๆ มันเมื่อไหนจะมาเตี่ยหนึ่ง ร้านก็อยู่ไกลตัวเองแล้วสมศรีก็ไม่ชอบกินข้าวข้าวต้มกล้วยอ่ะ สมศรีชอบใส่ถั่วลิสงมันอร่อยกว่าเจ้า เสร็จแล้วเขาก็มาห่อ มันต้องห่อแกนใหญ่นักแกนใหญ่นักกำลำ อันนี้สามารถเอาไปทำแบบข้าวหลามได้นะ เราก็เอาไปปิ้งหรือว่าเอาไปจีก็ได้เจ้า แล้วก็เอาไปนึ่งแหมกำหนึ่ง ถ้ามันสุกแล้วเราก็ไปนึ่ง อันนี้ถ้าจะอยากเราไปนึ่งแหมกำนึ่งแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วเจ้า มันก็เป็นข้าวต้มละ มันง่ายตัวแล้วมันสุกง่ายตัวเจ้า ถ้าเขาก้นแบบข้าวสารนะมันมันนานสุกสมศรีว่า นึ่งเมินไปสองสามชั่วโมงมัน เปลืองไฟเปลืองแก๊สเปลืองสัตว์ป้าสเปด <laughs>
ข้าวต้มห่อตะวา อันนี้มันเป็นกระดาษไขนะคะ ของทับต้องเดินในท้อง กินก่อนไปทำงาน สมศรีชอบใส่กล้วยอ่ะ อีกอย่างกล้วยกระแพงด้วย หวีละพันนะคะ ชอบใส่ถั่วมากกว่า อร่อยเลย อันนี้เป็นปลาหมึกเป็นสาวขึ้นมาตะวา ก่อนออกบ้าน มีคนถามน้ำสีทำไมผอม เดินค่ะ ห้ามกินจุกจิกเจ้า ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเนาะ เราก็เดิน วันละกิโล สองกิโล หลังหกโมง หลังหกโมงเย็นห้ามกินอะไร หลังหกโมงเย็นก็คือนอนนะคะ หิวก็ต้องอดไว้ตอนเช้า ฝึกให้เป็นนิสัย กินให้ตรงเวลา แล้วมันก็จะดีเองเจ้า ไม่ได้กินยาอะไรนะสมศรีอะ ยาที่เขาว่าลดความอ้วนลดความอ้วน ซื้อมาเถอะ มันมีประโยชน์ มันต้องไปซื้อมันเสียหลายตังค์ ขนมหวาน อืม ของหวานอะไรอย่างเนี้ย ถ้าเราจะกินอ่ะ ให้กินช่วงระหว่างวัน อาหารถ้าเรากินได้ก็คือกินตอนเช้าอ่ะดีที่สุด เพราะว่าตอนกลางวันเราทำงานทั้งวันใช่ไหม แต่ตอนกลางคืนห้ามกิน ลองดูเด้อ เมื่อก่อนน้ำสิกินขนมปัง กินพิซซ่า กินแบบจุกจี้จุกจิกอ่ะ มันก็เลยอ้วน ลอง